สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เปา iHAVECPU นั่นเองครับ วันนี้ฮะ แดงชนเขียวนะครับ rtx ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เจอกับ RX เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ วันนี้ราคาอาจจะไล่ๆกัน แต่ว่าผมอาจจะ test ที่ ทู เค นะ เพื่ออาจจะมี ทู เค ผสม โฟร์ เค แหละ ดังนั้นนะครับ ฝั่งเขียว rtx ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็คือ Palit GeForce rtx ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Gaming Pro สิบสอง กิก G ดี ดี อาร์ เจ็ด ดี แอล เอส สี่ Ray Tracing ตัวนี้ แล้วก็ค่ายแดงวันนี้ RX เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ว่ะ AMD Radeon RX เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ อันนี้โดดเด่นด้วยการปรับปรุงเรื่องของ Ray Tracing ขึ้นมา Based on same spec ครับ เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี เหมือนเคย แปด Core สิบหก Thread Turbo ห้าจุดศูนย์ เหมือนเคย ดังนั้นเนี่ย วันนี้นะครับ ถ้าคุณเลือก เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี ชุดน้ำ Corsair Nautilus Mainboard เอ็กซ์ หกศูนย์ อี การ์ดจอเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตัว เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ราคาอยู่ที่
ครบ
หกหมื่นสามพัน
ครับผม
แต่คุณบอกว่าถ้าคุณบอกว่า เอ้ย พี่เปา ผมแม่งอยากได้ค่ายเขียวว่ะ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
ครับ
สิบสอง กิก จี ดี อาร์ เจ็ด ราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ถูกกว่า สองพัน เกมแรกอะ
ครับ
ลาลาบาดมา
อืม
อ่ะ ทู เค
โอเค
พลังดิบก่อนเลย
ครับผม
ภาพเป็นไร อันต้า
Ultra ครับ
โอ้โหเหี้ย
ว้าย
หนึ่งศูนย์
<laughs>
เอ เอ็ม ดี นำ
มีคะแนนด้วย
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ภาพไม่ต้องวัด คุณภาพภาพไม่ต้องวัด เพราะดิบชนดิบ
ใช่ครับ มันคมอยู่แล้ว
โอเค
คมของมันอยู่แล้วนะครับ
เอาละ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ในพลังดิบ
เป๊ะ ๆ เลย
ทู เค Ultra รัฐบาลพาร์ทวัน
อืม พลังดิบล้วนนะครับ
นะครับดิบชนดิบ สิบเฟรม <laughs> เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เออ นี่แหละประมาณนี้แหละ
อ่ะ ร้อยหก ร้อยแปด ร้อยสิบห้า ร้อยสิบ ร้อยสิบสาม ก็มีบางจังหวะที่มันแบบว่า โอ้ แต่โดยรวมมากกว่าครับ
ใช่ แต่มีประมาณจังหวะ เออ อาจจะชนกัน อะไรเงี้ยนะครับ
โดยรวมมันมากกว่านะคิวเนาะ
ใช่ครับ
คราวนี้ถ้าเราดันไปถึง โฟร์ เค เอา โฟร์ เค ก่อน
ครับผม
นะครับ โฟร์ เค ดิบ
อา
เขียวกู
<chuckles> แต่ แต่ แต่แดงโอเคนะ
ส้มแป๊ดมาเลย
แดงโอเคนะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอคิวพูดเป็นเล่นใช่หรอ
เฮ้ย ของจริง
เฮ้ย
<laughs> อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยแรง
โอ้ยโอ้ยวีแรม
อ๋อ
วีแรมมึงกี่สิบสี่
ครับผม เขามี สิบหก
อ่า วีแรมมึงมีสิบหกกี่สิบสี่ของพี่
อืม
วีแรมกี่สิบเอ็ด
มี สิบสอง เองนะครับ
โอ้โหเยี่ย frame rate ของผมเป็นส้มเลยฮะ Black Myth เดี๋ยวเริ่มต้นที่ ทู เค ก่อนแล้วกัน ปรับภาพ ทู เค Cinematic ผมเปิด
ครับ ปึ๊บ
balance ซะ ค่า หกสิบ เหมือนกันนะครับ
ครับ ผมก็จะมี เอฟ เอส อาร์นะครับ
ของคิวมี เอฟ เอส อาร์ ค่า หกสิบ เหมือนกัน
Frame Gen
Frame Gen
กระจุย <chuckles> นะครับ นำนำกระจาย
อันเนี้ย ถ้าเป็นแบบเขาเรียกว่าร่างปกติคือร่างที่แบบเล่นจริง
ครับ
ๆ อ่ะ
อืม
ดี แอล เอส Frame Gen หกสิบ เอฟ เอส อาร์ สาม Frame Gen
หกสิบเหมือนกัน
หกสิบ Ray Very High ภาพ Cinematic
กัน
โดน แดงโดน
ยับเลยครับ
แต่ frame rate ตรงนี้ถ้า Black Myth ถ้าคุณเล่น Black Myth ก็ต้องฟันธงนะ ว่าเขียว ถ้าเมื่อกี้ระดับอัดถ้าเป็นผมผมเอาแดงอ่ะ
ใช่ เป็นเกมเกม
ก็เป็นเกมเกมไป ต่อไป Forza ครับ ทู เค ใช่ปะ
ครับผม
ทู เค Extreme ใช่ปะ
ครับผม ครับผม
ดิบ ทู เค ทู เค Extreme นะ
ได้
โอเค โอ้โหแม่งเบียด
ก็ใกล้ๆกันเลยนะ
เฮ้ย แดงแรงกว่าไอคิว แดงแรงกว่า
<chuckles> อุ้ยสองร้อยมีให้เห็นนะ
อุ้ยแดงขะ <laughs> แดงทิ้งนะ
<chuckles> ครับ
ไม่แน่นะอันนี้
เห็นสองร้อยแล้วเมื่อกี้
แดงแรงกว่า ร้อยแปดสิบสองกับ
ร้อยหกสิบ
รอ Cybertruck ฮะ
Cyberpunk เปล่า อันนั้นมันอีลอนมัสก์หรือเปล่า <laughs> Cyberpunk Cyberpunk ครับผม สู้เคอยู่
Red Dead ทู เค
ครับ Ultra หมดเลย ก่อน
Ultra เอ็กซ์ สิบหก Ultra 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 High ดิบนะ โอ้โห โดน โดน โดนเยอะด้วย ไอคิว
แปดสิบแปดร้อยสิบสาม
โดนเยอะ
เยอะไปเปล่า
เยอะหรือเปล่า เยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้แรงถึงขนาดมี significant นะ
ใช่
ร้อยหนึ่งร้อยสามสิบห้า
มันแรงเกินไปวะเนี่ย
อุ้ยแรงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอไอคิวยี่อุ้ยจังหวะเมื่อกี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เวอร์จัดร้อยยี่สิบสองกับร้อยสองครับ
ยี่สิบเฟรมอีกแล้ว
ต่อไปเนี่ยเกมที่เป็นเน้นพลังดิบเหมือนกัน คือ Helldivers ทู
ครับผม
Display ครับ เป็น ทู เค Native นะ
อ่า
ทู เค Native ครับ กราฟิกเป็น Ultra ไอคิว
เออโอ้ย
อุ้ย เอาเฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะ จังไงแล้วจังหวะนี้แดงฮุกซ้ายมาหลบได้แล้วอัปเปอร์คัตสวนแล้วเฟรมยังเท่ากันอยู่
เท่ากัน
สวนกันไปสวนกันมาทำอะไรกันไม่ได้แล้วเฟรมเท่าเดิมแล้วเถียงยังไงดี อันนี้แชทบอกงงชิบหายแล้วกูจะบอกอะไรชนะดีวะเนี่ยในเมื่อมาเท่ากัน อ่ะ จี ที เอ Enhanced
เป็น
โฟร์ เค
โอเคเลยนะ
Maximum อาร์ ที ดิบชนดิบเลย
นะ
โฟร์ เค พลังดิบปรับสุดครับ อุ๊ย
เออ
Maximum อาร์ทีพลังดิบละกัน
อาร์ ทีไง ครับ
อันนี้ชัดนะ
ชัดเจน
ชัดนะ
Maximum อาร์ ที
Maximum อาร์ ทีพลังดิบแล้วกัน
อาร์ ทีตัวใหญ่ๆครับผม
อ่ะ
ก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้ ตามนี้นะง่ายๆนะ จะได้ไปเกมอื่น เพราะว่าจี
เออ
ที เอ คงรู้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
โอเค เอาขอ off ไหม
ได้ครับ
อ่ะ ขอ off นะครับ ทู เค
โอเคครับ
Extreme ปิดสิ เอาปิดก่อนเออปิด
ออฟนะครับ อ่า
frame gen ด้วย อ่าอ่าโอ้โห
ก่อนนะครับ ครับ
เชี่ยแดงแรงกว่า
เกมนี้นี่แบบชัดเจนนะ
แดงแรงกว่าแบบ แรงกว่าคือแรงกว่าเลยอะ
อืม
แรงกว่าไหม รออะไรอะ
วาย ดูท่าจะฉีกนะ <laughs> นี่แหละนะครับ ขอให้เป่า เก้าสิบแปด ของผม
ร้อยสามแปด
ร้อยสามสิบแปด อ๋อ Spider-Man ก่อนก็ได้นะครับ
ผมมีผมมี โฟร์ เอ็กซ์ นะ
ครับ
ผมลั่นแล้วนะ ทู เค Balance Frame Gen
ครับ ของผมก็ เอฟ เอส อาร์ สี่ Balance Frame Gen นะ
Very High Ray Ultimate Play เอา
ครับ
ทู เค พอ อันนี้คือ โฟร์ เอ็กซ์ โอ้เฟรมสูง โอ้โหคิวอุ้ย วี แรม แม่งแบบของไอของมึงอะคิวสิบแรมแรม
อ๋อ ครับ
วี แรมกินสิบห้ากิกนะ ของพี่กินสิบเอ็ดกิกนะร้อยหกร้อยยี่ร้อยโอ้โหคิว
อ่ะเฟรมต่างกันนะนะครับ
อ่า Cyberpunk เลยไหมล่ะเยี่ยจบจบไปให้มันจบจบไป Cyberpunk มา
โอเค
ดี แอล เอส Transformer
Quality ครับ
อ่า Quality ของคิวได้แค่ เอส อาร์ สาม
ครับ
อ่า Path Tracing Path Tracing เปิด
ของผม ครับ Processing เปิดครับ
ปรับสุดถ้า ทู เค อ่ะคิว
ครับ
มึงลง ทู เค ดิ
ผมผมลงละอ๋อครับผมลง
ลงลงได้ลงได้ ทู เค โฟร์ เอ็กซ์ อ่ะ
จอมันจะเล็กนะ
อันนี้ของของน้องจอของคิวจอจะเล็กนะ เพราะว่ามันมันเป็นค่ายแดงปรับใหญ่ไม่ได้
ใช่ ค่ายแดงต้องปรับตรงกับ native นะครับ
อันเนี้ย อ่ะร้อยสี่สิบ โฟร์ เอ็กซ์ นะ ปรับสุดนะ
ครับ
ของคิวเจ็ดสิบสามนะ
ครับผม
อ่ะ ภาพเป็นไง
อืม
อ่ะ หมุนหมุนช้าๆปกติ
ครับถ้าหมุนเร็วอ่ะอ่า
อ่ะหมุนเร็วหมุนเร็วก็ต้องเวียนหัวสิไอ้บ้า
เออ เบอร์ตอนหมุนเร็ว
ถ้าเป็น ทู เค มันจะไม่มี input lag คิว
ทู เค คือดีเลย
ทู เค คือดี
ครับ
นะครับ ถ้าปิดผ่านต้องทำอะไรบ้างทั้งเยอะวุ่นวายไหม
นะ ถ้าปิดปิดได้เลยครับ
ปิดเลนเรียบร้อย แล้วเราจะเล่นกันที่อะไร ทู เอ็กซ์ เหมือนกันเหรอ
แต่ของพี่เปาเป็น ดี แอล ผม เอส อาร์ นะ
มึงแรงจังวะ
อืม อืม <laughs>
ปิดพาด ปิดพาด
ปิดเรอ่ะ ปิดเรเลยอ่ะ
ปิดเรทั้งก้อนอ่ะ
อ่า สองร้อยสี่สิบอ่ะ
อันนี้แต่ว่ามันก็พูดไม่ได้ว่าคนละ method ไง
ใช่ครับ
เออ คนละ method ไง
อาจจะมีความ เอก็ประมาณนั้นนะครับ
เพราะเปิด โฟร์ เอ็กซ์ ก็สามร้อย
โอ้ก็แรงกว่าเยอะ
อ่าถ้าเปิดถ้าผมเปิด โฟร์ เอ็กซ์ กับ frame gen บอกเฮ้ย แต่ว่าผมมองว่าแดงแรงมากนะ ถ้าผมต้องเปิด โฟร์ เอ็กซ์ เพื่อให้เล่นได้ สามร้อย
อืม
กับของมึงอ่ะ เปิด เอฟ อาร์
เอฟ เอส อาร์ frame gen ธรรมดา
สองสามห้า
สองสามห้าแล้วครับ
เอา Star Wars ไหม
Star Wars ได้
อ่ะ Star Wars ป่ะ ทู เค ใช่ป่ะ
พวก upscale
ดี แอลโฟร์ เอ็กซ์
balance แล้วกันนะครับ
อ่ะขอ เค อาร์ สามเดี๋ยวผมไป โฟร์ เอ็กซ์ นะ
ครับผม
อันตรา เนี่ยอ่ะ
มันตี frame gen กับ frame gen ปกติ
แล้วสุดท้ายมึงรู้ป่ะคิว สิ่งที่ยากสุดคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
คือสุดท้ายเฟรมมันมากกว่าก็จริงเป็นร้อยเฟรม
อืม
แล้วแบบแล้วเล่นจริงอ่ะ feeling ในการเล่นอีกอ่ะ มันต้องสลับกันเล่นอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกปะแต่ว่ามันเล่นจริงกันต่างหรือเปล่าอีกรอบหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งไง อ่าโอเค
ครับ
ต่อไปอะไรวะ ทู เอ็กซ์ เหรอ
ครับผม
ก็ชนะอยู่ดี
โอ้ชนะอยู่ดี เลนั่นแหละไอ้ NVIDIA Direct อะไรนะ
เออ
นะครับ ชัดเจน
เลก็ชนะอยู่ดีนะครับ
เกมนี้ของเขาอีกเกมหนึ่งนะครับ
นี่เกมอะไรนะอินาโจใช่ป่ะ
น่าโจนะอ้าว
โอเค ทู เค
อ่ะ
อ่ะปรับ high
อ่าลองนะ
เล medium ผ่าน medium เดียว balance โฟร์ เอ็กซ์
ครับ
มา
พี่เปามี โฟร์ เอ็กซ์อีกแล้ว
โอเค
ได้แล้ว โอเค มาครับ
ก็ตามนั้น ตามนั้นเลย
เลเลยครับ
ไอ้นะ
<laughs> โดนเรื่องเลอย่างเดียวเลย อันนี้
อันนี้เท่ากันนะหกสิบนะ เหนื่อย แดงเหนื่อยห้าสิบโอเค เดี๋ยวผมลงไปจำด้วย เดี๋ยวผมลงไป ทู เอ็กซ์ ด้วย
ครับ
สูสีหน่อย อ่ะตัวลงไป
อ่าทูเอ็กซ์
ทูเอ็กซ์ อ่ะ ทู เอ็กซ์ ผมลง ทู เอ็กซ์ ละ ก็ยังแรงกว่า
ก็แรงแรงกว่า ยี่สิบ
อืมสิบกว่าเฟรมอันนี้ผมลงมาแล้ว
เฟรมได้
ทู เอ็กซ์ทู เอ็กซ์ ให้แล้วนะ
ครับ
นี่ผมลอง ทู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ
อันนี้ อันนี้แดงจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ
ผมลอง ทู เอ็กซ์ ให้ อันนี้คืออะไร Silent Hill ทู
ได้ที่ทูครับ
Ray เป็น on
Ray on ครับ ทู เค นะอ่า
ใช่
Ray on
ดี แอล Quality
เดี๋ยวผมผมก็จะเป็น เอฟ เอส อาร์
อ่า
Quality ครับ
อ่า Render เป็น Epic
Epic แล้วก็เปิด
อ่า Frame Gen on ของผมของผมเป็น
frame gen กัน
โฟร์ เอ็กซ์ นะ เฮ้ย จะว่าไปอ่ะ ผมว่าฝั่งแดงก็สูงมากนะ
ใช่ครับ
สูงมากๆอะนะไอคิว มันสูงมากอะนะ เนี่ย
ของพี่เปาสูงไป
ของผมมันสูงไปหรือเปล่า
เอ็กซ์ โฟร์ อ่ะนะครับ
ดิบเลยไหมล่ะ
อ่ะดิบเลยก็ได้ครับ เดี๋ยว
โอ้โห ดิบชนดิบเลยนะ
นั่น
อุ้ย
แดงแพ้นิดหน่อย
แดงแพ้ ห้าสามห้าสิบ
ครับผม แดงก็จะแพ้นิดเดียวนะเกมนี้แพ้นิดหน่อย
เออ อันนี้ครับอืม ใช่ ต่อไปน่าจะมีอะไรนะ Delta Force Graphic ทู
กราฟิก
เค
เค อยู่ Animate ครับ
ดี แอล เอส Balance โฟร์ เอ็กซ์ Enhance
อ๋อ ผมก็ เอฟ เอส อาร์ สาม Balance Frame Gen ธรรมดานะครับจะ
เออ สองร้อยโอ้โหแต่ว่า
ใช่
frame gen ปกติแม่งแรงโคตรๆเลยนะ
ใช่ครับ ร้อยสามสิบ อ่ะ ทูเค
ผม
ปรับสุดแล้วนะครับ
ผมเช็ค input lag ก่อนไม่น่าจะมีนะ ไม่มี เล่นได้ปกติ ร้อยเก้าสามสองร้อยหมดแล้วล่ะ ประมาณนี้แหละน่าจะเยอะแล้วล่ะ
ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของ
ใช่
วันนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วย มันไลฟ์สดแล้วมันเยอะมากนะครับ ดังนั้นนะครับ ฝั่งเขียว rtx ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็คือ Palit GeForce rtx ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Gaming Pro แล้วก็ค่ายแดงวันนี้ RX เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ว่ะ Based on same spec ครับ เจ็ดพันแปด เอ็กซ์ สาม ดี เหมือนเคย แปด Core สิบหก Thread Turbo ห้าจุดศูนย์ เหมือนเคย Mainboard ตัวเดิม X หกเจ็ดศูนย์ อี Gaming Plus Wi-Fi RAM สามสิบสอง กิกเหมือนเคยนะ ดี ดี อาร์ ไฟว์ ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ชุดน้ำ Corsair Nautilus สามหกศูนย์ RS ARGB ชุดน้ำสามตอนปกตินะ Power ก็เหมือนเดิม อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ อี แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Go ตรงนี้ Storage ตรงนี้หนึ่งเทราไบต์เหมือนเคย คงไม่ต้องพูดเยอะ ฝากกดไลค์ให้ทีวีด้วยผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็คงได้ข้อมูลไปแล้ว ย้อนดูแล้วกันมันเยอะมากเดี๋ยวตั้ง time stamp ไว้ให้ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากกดไลค์ด้วย แล้วเจอกันใหม่ ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ